เราก็จะเซอร์ไพรส์มานะครับ
วันนี้เนื่องในวันสำคัญคือวันมาวันเมนะนะเพื่อนก็วันมา ของช่วยงามนะ
โอ้
ว่าเวลาไปไหนมาไหน
พร
ขอบพระคุณที่ดูแลลูกๆมาอย่างด
อ้อขอบพระคุณ อ๋อ
ี น้องเจนุบอกว่าขอสองร้อยแก
โก อืม
แบบด่าอะไรอ่ะ
เพื่อลูก
อ๋อครับ
ดึงมาเลยมาดึง
สวัสดีครับทุกคน วันนี้นะครับวันแม่นะครับ ซึ่งเป็นวันที่สิบสองสิงหาคมนะครับ ตอนนี้เนี่ยพวกผมก็เนี่ยในบรรดาพี่น้องทั้งหมดเนี่ย เราก็จะเซอร์ไพรส์มานะครับโดยการที่ว่า เราเอาของรังของของขวัญเล็กๆน้อยๆให้มา ซึ่งเราก็ได้บอกมาว่า ให้มา เตรียมตัวเดินออกไปข้างนอกบางช่วงมีตัวจะคุย ซึ่งมาเนี่ยเขาจะตื่นเต้นตอนนี้เขารู้สึกว่าใส่โลกเขามากระซิบกันเดียวว่าใส่โลกใส่ทำอะไร ให้มาไปทำอะไรลงมาไปช่วยอะไรหรอกตื่นเต้น บอกเขาไม่รู้ว่าอยู่ดีๆว่ากลางคืนในใช้ผ้าคลุมทำไม เดี๋ยวเราไปเลยกันดีว่าว่าตอนเดียวเนี่ยตอนเด เขาได้ของรางวัลเนี่ยเดี๋ยวค่อยทำเปลือนะเดี๋ยวเราตามไปเลยกันดีว่านะครับ เดี๋ยวตอนนี้ก็น่าจะได้เวลาแล้วเดี๋ยวรอรอเขาเซอร์ไพรส์ก่อน โอเคนะครับเดี๋ยวเรามาเลยกันมา
ไม่ ไม่พอดีวันนี้ก็ว่าน้องน้องเริ่มต้นมาจากน้องนาทีอา
มาว่านั่งนะ
ก็คุยกันแล้วกับกับทุกๆคนถึงอันนี้ก็ว่าวันนี้เนื่องในวันสำคัญคือวันมาวันเมนะนะเพื่อนก็วันมาแต่ว่าคือเราวันมา ก็เป็นมาทุกวันอยู่แล้วเออ ถึงแต่นี้ก็ พอดีวันนี้ก็ ก็น้องๆอะไรก็รวมๆกันว่าเหี่ยวของขวัญให้มา อันเนี้ยทุกๆคน ก็ลงความคิดเห็นกันถึงอันนี้ก็ เดี๋ยวของขวัญให้มาอีกหนึ่ง แต่ว่ามันไม่มาง่ายเลยมานะปกติก็โลกโลกก็ง่ายอยู่แล้วแต่ว่าวันนี้
ปกติโลกปกติคือโลกโลกเขาจะมาอยู่แล้วนั่นแหละ
พิเศษนิดนึง อ่าซึ่งมาไม่ต้องกลัว
แต่วันนี้พิเศษตะกี้นี่คือเราให้มา
มามา
ถึงวันหลังเราก็ก็เรา
มามาไม่ต้องกลัวอย่างนั้นนั้นว่าลูกเหงาอยู่วันนั้นแหละ ในยิบอนุมาที
น้องหยิบมาเร็วค่ะ
เอามามา
หยิบของขวัญมาแกะเร็วค่ะ มาเร็วมาเร็วร่องคนมาเร็ว
ไม่ต้องไม่ต้องซึม
บิดตะก้องเตือนมัน
อ่าไหนตั้งตั้งก่อนตั้งก่อนตั้งก่อนเอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวบังแป๊บนึง
เดี๋ยวอ๋อมาดิ ของช่วยงามนะ
โอ้
ว่าเวลาไปไหนมาไหน
เป็นซายันกับซายันนะครับ
ไม่ต้องก็คุณผมมาผม
นี่คือ
นี่นี่
คือคืออะไรบ้าง
ฮะ
มันคืออะไร ซายัน
กระเป๋า
อ๋อไม่จะปีเป้านะ
บังอะไรนี่
อันว่าดีบางอันภาษาอังกฤษ
อันเนลก้า
อืม มานะแต่ว่าเนี่ยเล็กๆมาถึงอันนี้ก็อ้าวไหน อ๋อน้องกวาเรียให้หิงหนึ่งอ๋ออ๋ออ๋อ จากร้านอันนี้ร้านอยู่ไกลแล้วนี่ร้านคนนี้อยู่นาราธิเวศ ฮะกองไหนนะอ๋อว่าเลย ถึงงานปากกากันเหรอ ถึงงานหมายแล้วหมายว่าเป็นอะไร
ไม่รู้มาโอ้
เอาการ์ดไอ้แก
เบียร์เบียร์
เนี่ยค่ะ
เอาเอาการ์ดไอ้แกด้วย
ไป
เอาการให้แกด้วยลูก
ไหนไหนกล้านะ
ห้าร้อย
ไหนกล้านะไหนกล้า
ให้แกอ่านเอง
ไอ้แกอ่านไอ้แก
เอาคือแก้
ให้แกยิงเอา
อ่าน
แก้ไอ้แกอ่าน
แกยิงอ่านอ่านดังๆ
อันนี้ตัวคือ
อ่าข้างหน้า
อ่านดู
อ่าข้างอ่าข้างหน้าอ่านว่าลัมเมอร์
อืม
เอาอ่านแต่ภาษาไทยอยู่แต่มาอ่านไม่เอามาไม่เอาเอาอ่านดังๆที่
อ่าเลิฟมัม
อ๋ออ่านไม่มามาในตู้
อนุญาตได้เลยเนี่ยอาจารย์
เอา
ไม่อันนี้ตู้
อืมก็ว่าไปได้
สุขสันต์วันแม
อ๋อ่ อ๋อสุขสันต์วันแม่
นู
อืม
เอา มามาอ่านได้เด่นนะมา
ถึง เดี๋ยวสุขสันต์วันแม่ถึงข้ออะไรข้ออวยพร
ขอบพระคุณที่ดูแลลูกๆมาอย่างด
อ๋อขอบพระคุณ อ๋อ
ี ปอลอ
อืม ปอลอ
ปะรวย
อันนี้
อันนี้
อ่ะว่าไงต่อคะ
อืม
ถ่ายรูป
ถ่ายรูป
โอ้นี่ตาตายแล้ว ถ่ายรูป
เสร็จแล้วขอขึ้นนะคะจุ๊บจุ๊บ
จะ
อ๋อแต่อันนี้คือผมถ่ายรูปได้กับผมเลย
ลูก ยังมาดัดลางเลย
เรา
ยังมาดัดลางเลยเนาะ
อ๋อรัก ลูกทุกคนเหรอ
จากลูกๆทั้ง
ลูกตั้งแปด
จากลูก
แปดคน
อ๋อจากแปดคน
วงเล็บด้วยวงเล็บจ้ะ
ลูกเล็บ
อันของบางนูจ้ะ
วงเล็บข้างล่างวงเล็บข้างล่างบางเย็นหนูก็
บางเจนูบอกว่าขอสองร้อยแก
เลย
ขอบคุณลูกทุกคนนะลูกนะอันเลอให้ลูกมาไอ้ข้อจะล่อลูกอะมาลูกมาถูกทุกคนอันล่อให้ไว้พ่อลูกบ่าวให้ลูกบ่าวคนดีนะลูกนะ
ทุกคนนั่นแหละ
ทุกคนนะแน่ทุกคนนะลูกอันล่อให้ลูกอยู่สบายสบายอยู่มีความสุขลูกนะอายุยืนยาวนะลูกนะทุกทุกคนนะคะ
อ่า
ลูกชายลูกชาย
คือคือจะบอกมาคือจะบอกว่าขอให้โลกอายุยืนหมื่นหมื่นปีใช่ไหมครับ
ค่ะ
เฮ้ยเฮ้ยไม่ใช่นั่งจริง
แต่เราจะยืนหมื่นหมื่นปีไม่ได้ คือมันเคล็ดขาเราไม่ขออายุยืนกันนั่นนั่น
ก็โอเคนะนี่เราว่าเราถึงว่าจะ
ไหนลองนับเลยที่ได้กี่บาท
ครับ
แกะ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 
อ่า
ห้าร้อย
แกะแกะ
เมื่อเมื่อเราให้ไปเสร็จแล้วนะครับตอนนี้เราก็จะมาดูว่าเนี่ย
เรากำลังจะนับเยอะเลยนะ
อ่าเราจะมานับว่าเราจะได้ขึ้นก็เลยกี่บาท <laughs> เรามาดูว่ามาจะได้กี่บาทเนี่ยโอ้โห มีแต่ใบห้าสิบเฮ้ย โอ
มีแต่ใบห้า
ใบอาทิตย์มันสอนช่องใบ
้
ไหน
แต่งกับว่าโซ่ป่ะ
ไหนแกเพื่อลูก
ดึงมาเลยมาดึง
เอานิ้วลวงเข้าไปมา
เอวเจ๊
เอานิ้วเอานิ้วจิ้มมาเอานิ้วจิ้ม
เออดึงลงดึงออก
มามามานิ้วจิ้มอันนี้มาตุ้มาหนึ่งออกอ่าเสร็จแล้วผมใบหนึ่งมา
สุดยอด
เออเนี่ยเดี๋ยวก็ยังปีแมว
ห้าร้อย
เอามาถึงเวลาต้องแยกโลกแล้วมา
เดี๋ยวมานะไม่ครบที่
เอาทำไมก่อนสิ
พันหนึ่งลูกนะ
ห้าพันหนึ่งแล้ว
จ้ะ
อืมใบอร่อยเปล่าๆนู่นเลยหนู
ร้อยแกหยิบไปเลย
น้องต้าอย่ามาเบียดเลยลูกให้ว่ารถเขาแรงว่ารถแรงไม่เห็น
นี่คือพี่บ่าวผมจะอยู่ทางไกลนะครับเขาไม่สามารถมาได้ก็คือเขาก็ส่งส่งสารมาทาง Messenger นะครับ
ส่ง
มาก็สงสารอ่ะ
อ่าส่งสารมาก็เดี๋ยวก็ไหนดูเนาะ
ไม่ก็ไม่ส่งเบียร์มาที่สงสารอย่างเดียว
ไม่
ทีหลังหุ้งไม่เซ็ตนะขี้การหุ้ง
ไม่เบื่อแล้วไม่เบื่อแล้วก็ตาโนท่านเยอะ
สารอะไรได้บ้าง
ท่านนู้
นึกว่าท่านซิก
เอาใจใจยังไง
ไม่ได้ไปคน
เออเอานิ้วจิ้มมาดึงดึงขึ้นมา
โอ้ได้เลยไม่ก็ก่อน
ลงนางด้ารับเบี้ย
ได้ลุยเม็ดโก้กู
อันนี้เดี๋ยวเล้งจะมองชอบเล้งมันจะเล้งเล่นนั่นหรอนะ
จริงกันเอามานั่งจริงเลยมั้ง
จริง
ได้กี่พัน
มีในมี
ได้หนึ่งแสนเหรอหนึ่งแสนห้าล้านเหรอ
ไปหนึ่งแสน
โอ้
ได้หนึ่งแสนแล้ว
ในหนึ่งแสนแล้วโอ้โห
แบบแบบเหมือนห้าล้านเลย
โอ้หนึ่งแสนคือเป็นเหมือนอะไร
เบียร์เบียร์คนเยอะ
มาแกมันมาเดี๋ยวมา
มาเอานิ้วชี้จิ้มมามาเอานิ้วชี้จิ้มมันมา
ในขณะที่ทุกคนกำลังลุ้นเข้ามาอยู่แพลนไปเด็กคุณพ่อค่ะ
นี่คือ คือป้าเขาจะให้ความร่วมมือนะครับเพราะถ้าเขาอยู่เดี๋ยวเขาจะพูดไปอีกแบบหนึ่งด้วยความเดียวกันให้ความร่วมมือของป้าก็คือรับดีกว่า นี่ถ้าว่าป้าดูนะครับป้าอาจจะข้อเบียร์ <laughs> อีกว่าเออมึงเบียร์ลุยแล้ว เอามาแบ่งมั่ง
คุณไม่พอ
อ๋อ นี่คือคำพูดอ๋อนี่ก็เรียกว่านั่นน่ะเนาะ
เวลาเขาก็เบียร์ต้องค่อยจ่า
อ๋อ
ถ่ายรูปหมู่ถ่ายรูปหมู่
ไอ้มันนะ
โอเคนะครับนี่ก็คือของขวัญเล็กๆน้อยๆที่มอบให้กับเสด็จแม่นะครับ อ่าเสด็จแม่นะครับ ก็คืออาจจะไม่มากไม่มายแต่ว่าก็เป็นการของขวัญที่ว่าลูกๆทุกคนเนี่ยร่วมกันมา คนละเล็กคนละน้อยเพื่อมาเพื่อครอบครัวนะครับเพื่อทำไมมันเป็นอะไรที่ว่าเซอร์ไพรส์ให้เขามีความรู้สึกว่า บางครั้งเนี่ยเขาไม่ได้ต้องการเงินมากหรอกครับแค่โลกๆล้านๆแล้วมาบ้านปะเนี่ยเนี่ยเขาเขาก็มีความสุขแล้วแต่จริงๆแล้วถ้าเกิดว่านอกจากความสุขตรงนั้นเนี่ยได้เบียร์ไปด้วยมันก็จะมีความสุขว่าเลยแมว
ตามบันเทเอามาพุ่มพวงรถก่อน
อ่าได้เดือนนึงพอดี
พอดีรถกลางงวดอยู่
ไอ้นี่เด็กยิ้มมันจะเล่นเล่นนะครับเดี๋ยวเล่นเล่นจริงด้วย
เอาให้มานับเฉลี่ยนี่หมอบรถไม่มานะ
อ่าน้องน้องไปดิอ่ะ
มาเดี๋ยวก่อน
น้องไปอ่ะ
เอามา ไอ้ลบไป นี่ด้วยน้ำใจของโลกโลกทุกคนแต่ว่ามีต่อมาแม่แต่ว่า เล็กๆน้อยๆกับสิ่งที่ว่ามาทำไมกับโลกโลกกันไม่ไม่รู้ไม่ไม่รู้ถึงขนาดไหนแต่มาทำไมกับโลกโลกกัน ตั้งแต่แต่ว่า ท้องมา ดูแลจนว่าโตแล้วเหมือนผมนี่ก็ได้โลกได้ล้านลาว
อะไรจริงเลย
ไม่ไม่ใช่ไม่ นั่นคือมา เป็นผู้ให้เสมอโลกโลกอัน
ครับผม
ขอบคุณนะมานะมาอายุยืนยาวๆอยู่กับลูกเป็นกำโพดนไรไอ้กับโลกนะ
ครับ ไอ้โลกกับโลกก็เหมือนกันเลยนะอายุยืนยาวทุกขั้นทุกคนนะลูกนะ
อย่าเจ็บอย่ากาย มาดูการไปก่อนนะ
อายุยืนยาวทุกคนโลกไอ้โลกก็ดีให้โลกไอ้บายอยู่ให้มีความสุขโลกทุกทุกคนนะโลกให้ของไอ้โลกของครองโลกอยู่ให้บายมีความสุขทุกทุกคนลูกนะ
ครับ ครับ ครับ
อาม
ก็
อามี
ก็จะได้ลูกเออ
ีน
ไม่เอาไม่เอาไม่ลองไม่ลองไม่ลอง
เออลูก
อ่าทุกคนเชิญจุ๊บมาครับ
เอาสะดวกจูบก่อน
เดี๋ยวนะ
อ้าวบังชัย
เอาพี่ก้น
เดี๋ยวว่าจุ๊บนั่นแล้วเดี๋ยวนะ
จะบอกทุกคนว่า รักแม่ดูแลแม่ตอนที่แม่และพ่อยังอยู่นะครับอย่ามาบอกว่าเออเราเสียใจตอนที่ว่าเรา ทำอะไรไม่ได้เพราะฉะนั้นตอนที่มีโอกาสเนี่ยยังไงทุกคนรักแม่และ ดูแลท่านเหมือนผมอยู่นาราแต่ผมมาพัทลุงทุกเดือนแล้วมาห้ามาทุกเดือนเดือนละครั้งสองครั้ง
ไม่จริงมั้ง
อ่าเนี่ยอาจจะจริงมั่งไม่จริงมั่ง ก็คือทุกคน
มาตอนนอกไม่หรอ
อ่าแล้วมาตอนนอกอะไรก็ ก็คือว่าเป็นเหตุผลแต่ว่าได้ได้ลบมากับทุกอย่างมันต้องมีเหตุผล เอาโอเคครับไอ้ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมช่วยกดไลค์กดแชร์กด subscribe กับช่อง Nachew Channel กันนะครับ สวัสดีครับ